การเปิดบัญชีสินเชื่อ สินเชื่อเพื่อธุรกิจ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เงินกู้ที่มีกำหนดระยะเวลา สินเชื่อขยายธุรกิจสถาบันเกษตรกร วงเล็บสินเชื่อสถาบัน ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดบัญชี เลือกบัญเงื่อนไขบัญชีสินเชื่อ กรณีกู้เดี่ยว ขั้นตอนที่สอง ระบบยืนยันชื่อผู้กู้ ซึ่งจะเป็นข้อมูลลูกค้ารายเดิม ที่ได้ทำการเปิดบัญชีไว้ก่อนหน้า ตามขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สาม เลือกประเภทบัญชี เลือกประเภทบัญชีจาก Drop Down List Commercial Loan ระบบจะกรองประเภทสินเชื่อ Product Type ให้โดยอัตโนมัติ ทำการเปิดบัญชี Commercial Loan Product Type แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เงินกู้ที่มีกำหนดระยะเวลา เลือกจำนวนบัญชีที่ต้องการเปิด ขั้นตอนที่สี่ การบันทึกรายละเอียดคำขอสินเชื่อประเภทบัญชีที่ระบุ โดยบันทึกข้อมูลในช่อง Required Field Subtype สี่หมื่นหนึ่ง เกษตรกรรม Market Code หนึ่งห้าสามศูนย์ ดย สินเชื่อขยายธุรกิจสถาบัน ขั้นตอนที่ห้า บันทึกรายละเอียดวงเงิน เงื่อนไขวงเงิน การเปิดบัญชีสินเชื่อ Commercial ระบบ Require Required Field ข้อมูล ไอ ซิส ไอ เอส ไอ ซี ไอ ซิส ซึ่งหากผู้กู้เป็นนิติบุคคล ระบบจะตั้งค่า Default อัตโนมัติจาก ซี ไอ เอส บันทึกรายละเอียดเงื่อนไขวงเงิน เงื่อนไข อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ โดยระบบจะ default ค่า แอล เอ็น ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ลบ L R เอ็ม แอล อาร์ ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ สอง บันทึกรายละเอียดวงเงิน เงื่อนไขวงเงิน เอส เอ็ม อี Code Collector Request Special Lending Adjust Disbursement ค่าแฟกจะตั้งต้นกำหนด Disburse กด Search ค้นหาบัญชี Add Other Disbursement บันทึกรายละเอียดวงเงิน เงื่อนไขวงเงิน Collateral Refresh ระบบ Default ค่าสินเชื่อมีหลักประกันเสมอ จะมีผลกับการออกรายงาน หากบัญชีสินเชื่อมีค่าเป็นหลักประกัน เมื่อเปิดบัญชีแล้วไม่ได้ผูกกับหลักประกัน ระบบจะแสดงข้อมูลในรายงานสิ้นวัน Payment Source Account บัญชีเงินฝากสำหรับการหักบัญชีอัตโนมัติ จะเป็น Require เครื่องหมายดอกจัน เมื่อเลือกสถานะ การเรียกเก็บเป็นแบบหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติ หาก Auto Disbursement และสถานะเรียกเก็บเป็นหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติ ระบบแสดงเลขที่บัญชีเงินฝากตั้งต้น บัญชีเดียวกับบัญชีที่ Auto Disbursement Flat Rate แสดงค่าประเภทสินเชื่อที่เปิด มีการคิดอัตราดอกเบี้ยแบบ Flat Rate สาขาเจ้าของบัญชี แสดงค่าตั้งต้นตามสาขาที่เปิดบัญชีสินเชื่อ ศูนย์ต้นทุน ศูนย์ต้นทุนของบัญชีสินเชื่อแสดงค่าตามสาขาเจ้าของบัญชี กด Submit เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกด Continue เพื่อไปสู่หน้าจอถัดไป ยังไม่กด Submit นะครับ บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระ เป็นบัญชีกำหนดเวลาเงื่อนไขนะครับ แบบคงที่แบบเทียร์บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระ วงเงินกู้ระบบจะ default จากหน้าจอก่อนหน้า ระยะเวลาระบบจะ default จากหน้าจอก่อนหน้า First Payment Due ระบบจะ default ค่าให้ตาม Payment Frequency สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าใส่ค่าไม่สัมพันธ์กับ Payment Frequency ระบบแสดงข้อความเตือนเช่นเปิดบัญชีวันที่ ยี่สิบสามทับศูนย์หนึ่งทับห้า กำหนด Payment Frequency เป็น หนึ่ง Y A E ระบบแสดงค่าตั้งต้นเป็น สามสิบเอ็ด สิบสอง สองห้าห้า หากต้องการให้เริ่มสิ้นงวดถัดไปแก้ไขเป็น สามสิบเอ็ด สิบสอง ห้าหก หากใส่เป็น สามสิบ สิบสอง ห้าหก ระบบแสดงข้อความเตือน We could not process your request. Executive payment due. บันทึกเงื่อนไขการผ่อนชำระ Maturity Date วันที่ครบอายุสัญญา ระบบคำนวณให้เมื่อกดปุ่มเหมือนงวดหรือในขั้นตอน Submit เปิดบัญชีโดยมีเงื่อนไข กรณีจ่ายแบบเงินต้นคงที่ดอกเบี้ยต่างหาก พี ซี เอ็ม สอง เงื่อนไขวันที่เปิดบัญชีระยะเวลาที่ขอกู้ เช่นเปิดบัญชีวันที่ ยี่สิบสาม ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าห้า เทอม ทู วาย สอง วาย Maturity Date ยี่สิบสาม ศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ด พี ซี เอ็ม สอง เงินต้นคงที่ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจริง เงื่อนไขผ่อนชำระ ผ่อนชำระต้นเงินทุกทุกเดือนเท่ากันทุกเดือน ดอกเบี้ยตามที่เกิดขึ้นจริงในงวดนั้น ณ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้า ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจริง สองพัน ลูกค้าชำระทันที หนึ่งหมื่น ทุกสิ้นเดือนยอดการชำระ เท่ากับ หนึ่งหมื่นบวกสองพัน เท่ากับ หมื่นสอง เงินต้นคงที่ดอกเบี้ยเกิดขึ้นตามจริง
เรากำลัง
อัตราดอกเบี้ยคงที่กำหนดโดย Market Code ของวงเงินสินเชื่อ
อย่าให้พวกเราอย่าท้อแท้
อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่จะจะ default ค่า แอล เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ลบ เอ็ม แอล อาร์ ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ สอง โดยอัตราดอกเบี้ยสุทธิจะเท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ว่าเพื่อนกำลังจะบอกอะไรเรา
การคำนวณเงินงวดแบบคงที่หรือแบบเทียร์ อ้าวแบบคงที่นะไม่ใช่แบบเทียร์ แบบคงที่ เลือกแบบคงที่ เมื่อบันทึกข้อมูลถูกต้องครบถ้วน และปรากฏข้อความ The application was successful process หมายถึงการเปิดบัญชีสินเชื่อเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงเลขที่บัญชี สิบสอง หลัก ในรูปเลขที่บัญชีในรูปแบบ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ขึ้น แปด นำหน้านะครับ ครับ The application was successful process นะ
ไม่มีต้นไม้ไม่มีเรา